ครับเพื่อนๆแล้วก็นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะก็อยู่ติดๆกับร้านหมูแล้วก็ ร้านข้าวมันไก่ที่ผมทานไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับร้านนี้นะครับ เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อกี้ไปช่วยเลือกหมูมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวให้เจ๊แนะนำร้านหน่อยฮะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็ ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ
จะร้านอยู่หน้าวัดโคกขามนะคะอยู่ตรงหมู่บ้านเจริญสินธานีค่ะ
ครับ ครับ
ของเราก็จะมีบะหมี่เกี๊ยว ลูกชิ้นอ่าบะหมี่เกี๊ยวเส้นเล็กเส้นหมี่ข้าวหมูแดงน้ำใสต้มยำแห้งเรามีหมดเลยค่ะ
ครับ ครับอันนี้ตอนนี้เนี่ยเห็นมีโต๊ะมาตั้งแล้วเนื่องจากว่าให้ทานที่ที่ร้านได้ใช่แล้วไหมครับ
ใช่ค่ะโต๊ะละหนึ่งถึงสองคนค่ะ
ครับผมแล้วก็แต่ถ้าเพื่อนท่านไหนไม่ไม่สะดวกที่ทานที่ร้านก็สามารถมี มีห่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกลับบ้านก็จะให้ถ้วยโฟมช้อนอะไรเงี้ยไป
อ๋อก็หมายความว่าถึงบ้านเนี่ยคือว่า
ทานได้เลย
ทานได้เลย
หรือว่าไปที่ทำงานค่ะจะไม่สะดวก
ทำ อ๋อใช่ใช่เพราะบางคนไม่มีอุปกรณ์นะ
ใช่
ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเจ๊ผมแนะนำผมหน่อยครับว่าในตอนนี้เจ๊กำลังทำอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังต้มเกี๊ยวอยู่
อ่านี่ก็ต้มเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆ
เกี๊ยว เกี๊ยวหมูแน่น
ครับผม
ๆแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวกระดูกหมู
เกี๊ยว เกี๊ยวนี่เราเราต้มนานนะฮะกว่าจะสุก
ประมาณ ห้านาทีไม่ถึงสิบนาทีอะ
ห้านาทีไม่ถึงสิบนาทีครับ
ก็จะสุกถ้าเกิดมากกว่านั้นมันจะเละแล้วค่ะ
ครับผม อย่าง อย่างเกี๊ยวนี่ถ้าเกิดว่าเราเอาเกี๊ยวอย่างเดียวเนี่ย ธรรมดาเท่าไหร่ครับ
สามห้าสี่สิบ
สามสิบห้าบาทใช่ไหมครับ โอเคฮะ
พิเศษสี่สิบ เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวแห้งเกี๊ยวต้มยำได้หมดค่ะแล้วก็
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อลวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะเดี๋ยว นะเพื่อน
เราจะมีเล้งแซ่บ ได้
ๆเนี่ยเพื่อนๆน่ารับประทานนะเพื่อนๆแล้วที่ร้านนี่ก็ยังใช้เนี่ยอะไรนะกระเทียมเจียวด้วยไหมเป็นเป็นกากหมูด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ใช่กระเทียมเจียว
นะตัวนี้อร่อยนะเพื่อนๆเคี้ยวก็จะกรุบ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 ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบกันนะ
เนี่ย ลูกค้าชอบค่ะ
ครับผม จะได้นะวันนี้ก็คือมา อ่าเจ๊เขา เรียกน้องดีกว่าน้องเขากำลังเพิ่งตั้งร้านนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่เห็นบรรยากาศในการขาย อย่างนี้คือเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องใส่น้ำมัน
นะ ใช่แล้วเราก็
เพื่อไม่ให้มันติดกรอบติด
ใช่ค่ะแล้วก็ให้มันเซ็ตให้เซ็ตตัวมันจะไม่ติดกัน
อ่า ให้มันเซตตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยหมูนี่ก็เป็น หมูเนื้อแดงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
เราจะใช้เป็นสัน
อ๋อใช้เป็นตัดนะฮะ
ค่ะแล้วก็ เอาไปหมักแล้วก็ย่าง
ครับเอ๊ะผมเห็นมีกุนเชียงเนี่ยใส่อะไรด้วยครับ
ใส่ข้าวหมูแดงค่ะ
อ๋อมีข้าวหมูแดงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ครับ
ก็จะมีลูกค้าสั่งลงร้าน
อันนี้น้ำจิ้มอะไรครับผม
น้ำจิ้มราดข้าวหมูแดง
อ๋อราดข้าวหมูนะฮะ โอเคแล้วที่ร้านที่ร้านนี้ก็จะมีน้ำดื่มนะฮะไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีน้ำดื่มแล้วก็มีแก้วให้พร้อมเลยไม่เสียตังค์นะครับเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะร้าน
สะอาดค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวดวงตะวันนะครับเพื่อน